กับสบายดีเด้อพี่น้อง มาพบพ้อกันนี่แหละก็สองสาวจิ๋วบ้านนา มื้อนี้น้องท่าเบียออกมาหลินทุ่งนา พูนบ่าวไทกะก็ได้
โอ้ยเบียร์
แหนกินขวดน้ำเลย วิธีกินน้ำของเพิ่นน่ะเพิ่นแหนกิน
มวยมวยมวย มันนอนเลย
เชอะ ไก่ก็จะตอดกินพี่สังดอก ไทกะ กะ
นอนเลยบ่าว
สบายดีป่าลุง
ไปลุงก่อนน้าเบียร์นอนเลยบัดนี้บ่าว
ยืน เต้นเต้นตึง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 เจอะเจอะตึงตึง ตึงตึงเจอะ ตึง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 เจอะ ตึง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  ตึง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  ตึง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 อากาศเอ้ยตึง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 นะเบียร์ ตึงตึงตึง
มันสินั่งได้เด้
ตึงตึงเจออาชินั่งเลยสู้ชินั่งเลยโอ้ โอ้นั่งเลยเลย สบายดีป่ะลุงสบายสบายดีป่ะลุงไว้เบิ่งน้องโอยเด้อเออเก่งอะไรน้องนาเบียนั่งอะไรพี่น้องถ้าละมันไปได้ ถ้าละนั่งมันไปได้ป่ะลุง ไทกาเอ้ยตกลงหันเด้อลูก สมวยมวยน้องมวย สบายดีปะลุงในไรมวยสบายดีปะลุงนุ่มมวยเห็นอะไรอันนี้แล้วเห็ดขึ้นใหม่ไหม เออน้องมวย นี่มาเอาเด็กซอยนี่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 พูดไทกาก็ยืนอยู่พูดไทกาเอ้ยระวังตกเลยลูก
มวยน่ะบ่เห็นที่เอาน้องซอยบอกให้ไปเอามอนที่เอาน้องน้อยยังบ่ไปเอา ยังนั่งเซยอยู่
เด็ก
เออตัวนั่นแหละ
ๆเอามาย้ำน้องมันให้เอามานั่ง เอาน้องนั่ง อืม ผมมาไทกาก็เต้นเงือกๆตึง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 เจอะเจอะตึงจึงจึงจึงเจอะโอ้ยมันใหม่เอ้ย พูดเฮ็ดไปจังเนาะบาดนี่พูด <laughs> เจอะตึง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 เจอะเจอะตึงตึงอ่ะทางไหนกันเลยอุ้มมาอุ้มมาเฮียงกัน เฮียงกัน ตึงตึงเอามาหนึ่งสอง สามหนึ่งสองสาม เจอะจึงจึงเจอะจึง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 เจอะเจอะจึงจึงเอาปล่อยมันลงมาเลยปากกานะ มันบ่ยินยอมได้ปากกานะ
บักเบียร์
เมีย
พ่อนี่ก็ได้
ระเบียงค่ะแม่นถ้าเปิดออกก็สิเป็นแนวนี้พี่น้องระเบียงสาวจิ๋วแล้วก็จะแนมเพียงทงหน้าเด้อพี่น้อง นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้สาวจิ๋วบ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่าบ่ได้เปิดผ้ากางออกพี่น้องมันแดดแล้วมื้อนี้มันมันบ่แดดเลยเปิดผ้าออกเด้ มันก็จะแบบว่ามองเห็นทุ่งนามองเห็นงัวพี่น้อง เป็นแบบ มันบ่แห้งมันเกิดสารแล้วมันมันบ่มันบัดนี้ อืมบ่แข็งซะบ่พอ มันได้อีกเส้นหนึ่งไปจักพอ ฮะ น่ะจะเบิ่งดูพอแล้ว
ได้
ฮะ
ไม่อ่อนมันมันแหมกันนะฮะ
ป๊าด มันคืออันนั้นแท้โอ้พี่น้อง มันสิบ่แข็งโพดบ่
มันเบิดแล้วมันเลยมันเข้าเลย
ฮะ ฮะ มันมีหลอกมันบ่
เออเออเนี่ย
หลอกมันได้แต่ซ้ำนี่แม่นบ่บ่คือเฮาจักผ้าเนาะ ป๊าดได้อีกเส้นหนึ่ง
เอาบางกว่าหันก็ได้อยู่มันหาบางโพด
แม่นบ่ นี่น่ะฮะเราว่าได้
มันเลย เบิดล็อกมันก็ได้
ได้อีกเส้นหนึ่ง
เบิดล็อกมันนะ เนี่ย
บ่ได้
ดีแล้ว มันละกิ้วแล้วนะ
เป็นตะกิ้วบ่ได้แท้ โธ่ กูรถหน้าพวกนี้เที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่เด้ พอมันใหม่ตัดไว้แล้วมันเพิ่นมาเพิ่นจะเอารถไถลงไปเอา ไม้ไม้มันสุดบ่เลยเด้ไม้ตอกเขาก็ได้ ไม่เสียวแล้วพอ
มันคงบริเชาะเด้
เออ
อ่อนเชาะออก
มาเร็ว
ขึ้นไปกินข้าวอย่าวนแต่น้ำหมูจนหิวข้าวหิวน้ำไปกินข้าวลูกไว้ ปิ้งหมูก็มีไป
ไปแม่น
บอกว่าอยากกินตำบักหุ่ง
ยีมวย อ๋อ ยีมวยมันบ่อยากก็อย่ามัน มาเบิ่งพี่น้องสาวจิ๋วพามาเบิ่งพ่อใหญ่จักตอก วิถีชีวิตนี่ไฮโซเด้อพี่น้องปกตินะเอาผ้าจัก นะพ่อ วันนี้มีเครื่องจักตอกพี่น้องทันสมัยขึ้นอีกตื่มอีกพี่น้องเอ้ย ทันสมัยเด้อไฮเทคเลยคุมื้อนี่
น้ำสิปัก ให้หมอน้ำปักเลย ที่แม่ที่ฮีนได้ฮะฮีนไม่ขับได้ฮะ ขับรถเลย คนที่จากของหมู ของหมูมันผัดชีให้เอามา
เจอกระวุดสิไปใส่นางงาม ฮะ
กินข้าวกินน้ำบ่ไป
แม่บอกให้ขึ้นไปกินข้าว
แม่คือบ่เว้าให้อีหมวย
เอาอีมวยมันบ่ได้งามมันอ้วนภาษีว่าให้มันงาม
เมื่อแล้วบ่
อีมวยมันก็อ้วนบอกกันเมื่อกินข้าวไปแม่จานถ่านนะมวยไว้แม่จานเอิญนะลูกไป
ฮะ อืม
เมื่อกินข้าวเมื่อหานอนเพิ่นยังนอนเว้นอยู่นะฮะน้องมวยนะ เมื่อกินข้าวเมื่อนอนวันใหม่ก็กินข้าวก็นอนพักผ่อนสุดแลเล่นอยู่เบิดมื้อ นี่ไปลูก กินข้าวเด้อ จะได้เป็นกระเพาะได้เหยน้อยๆบ่กินข้าวนะเป็นห่วงเหลนจนบ่กินข้าวเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย กินข้าว พ่อใหญ่ก็จังน่ะขึ้นไปกินข้าวพี่น้องจักตอกจักย่างแล้วก็ ว่ากันไปกินข้าวกินน้ำ อืมเบิ่งพ่อใหญ่ตัก
อืม
มันมันบ่แดดซ้ำพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เราไปตากอยู่ในเฮือนห่ม กาดเพชรบอลตากในเฮือนห่มก็มันบ่แดดแต่ว่ามันก็มีลมอยู่ ไป เมื่อเมื่อกินข้าวไปไว้ลูกไปเป็นไรจังเล่นไม่ไม่เห็นไอ้โมเมื่อกินข้าวลูก ไอ้โมเมื่อกินข้าวเมื่อนอน ไปลูกไป นี่เบิ่งซะจิตใส่เบิ่งไกลๆ ตะกี้นั้นมีแต่อยู่ไทยก็จะขายเนาะ
อืม
นี่พี่น้อง บัดเวลาซุดมันก็ดังแก็บดังแก็บ
<laughs>
ไม่กล้าตื่น ก็จะเห็ดคักให้เบิ่งให้ป้าพี่น้องเบิ่งก็ลงแรกคักแน่เนาะพ่อ
เออ
ไม่เศษไม่ยังได้พี่น้องก็จะเห็ดนี่นะแนวจักตอกพี่น้องไฮโซเลย แบบงามขนาดเลยนะลงแรกอย่างดีนะพ่อเนาะ
ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทพอ
ร้อยเท่าไร
ร้อยสามสิบ
แสนกว่าแสนปลายพี่น้องเอ้ย บริขี่ขี่ได้นี่พี่น้องเป็นแสนพอได้นี่ราคานี่ ลง ในจักหมากเลยมะขามน่ะ
เพิ่นหัวไง
ว่าจะกล้องเห็นจับกล้อง น่ะไม่ใช่นะ นั่งห่มกกอันซ้ำซากะสองปีสามปีพอดีเป็นห่ม
ใหญ่ไว้ไว้แต่กกก็ได้
<coughs> เคยโตเจียนออกในง่าอันตัวมันเตื่อยเท่าโค้งว่าเจียนออกยามันยามันโหงยแล้ววะง่าตัวมันเตื่อยลงนี่
ถ้ามาใหญ่ไว้แต่กก
มันเวลาลมฝนมาแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันถ่วงน้ำหนักค่ะดิ
เอออย่ามันหัก
เออให้พันออก
นี่พันเนาะ พันมาค่ะ
นี่พันงาตัวมันเตื่อยนี่
เอาเอาได้ไปใช่ไหม มาหน่อยช่องโซนะ
เพิ่นอยากกินอ้อยพวก
มาเอาวันใหม่
จักห้าดูดกินเนี่ยกว่าได้ลูกจะได้บ่เคยสอบบัดนี้มาสอบกินกินนม
ไอ้บุญมีต่อยอันมะขาม
อ้อย อ่า
จักตอกตอกเด้อตอกเด้อตอกมัดเข่าเด้
แถวหน้าหน่อยมาเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อนี่แบ่งให้เขาโลดเพื่อนะโลดอืม
เราก็สำบาย
นี่ย่างทั้งแดง
<laughs> นาเบียนาเบียเผาพ่ออันเผาพ่ออันจักตอกบะ บ่หาม เฮ้ เฮ้ อ้า โอ้กินอ้อยแล้วพวกนี้ กินอ้อยเลย
ตะกี้มันบ่ได้เป็นเดี๋ยวนี้เด้อ
เอาไว้ที่พี่ชา
ตอนนั้นบ่ได้เป็นนี่มันบอก
งัวหลายพอแห้งบ่หาละคายบ่
ชอหั่นแหละ
อืม
ได้สอบเอาไว้
ทั้งเพิ่นจามและยิ้มเท่านาเบียคนหล่อซิริโยบ้านท่า นาเบียคนโกซิริโยบ้านท่า
ไปไหนสามใหม่
เอาจิจูเพิ่นนะ เอาจิจูปากเพิ่นเอาจิจูปากเพิ่น
<laughs> เนี่ย
เอาจิจูปากเพิ่นนะ อ่าอ่าเอา
เฒ่านี้เราไปสอได้แล้วนั่งไปเราได้ พ่อใหญ่อันนี้นะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เกือบมันตก
จะมาก็ง่ายหลังอ่ะจิ๋ว
เถียง เกือบตกเถียง
ฮะ
อ่า
ในขันสุดท้าย
บ่
คือเพิ่นบ่พากันเบิ่ง
บอกเล็กน้อยมันนี่คือขืนแล้วสู้อัดโลดไผคือการขืนแล้วอัดปรับโลด
ประตูบ่อัด
อืม
เพิ่นบ่อาจเพิ่นบ่พากันเอา
อืม
อิสระใจ
พี่
ฮะ
อันหนึ่งนะเอาไปให้เป็นมีเลย
เออให้โลดให้บุญมี
เอามันโลด
เอาไปเลยมาไม่ห้ามห้าม
แขวมันก็มีมันก็กิน
ไปซอยเคยโตเลย
มาจ้ะ
กินให้มันแผ่วข้าวอ่อยนะยำโลด
ไทกะนะ
แล้วได้จักหมากแล้วมันใหม่
ไปส่องดูมันได้จักหมากเลยมันได้จักหมากและอันมะขามมันน่ะ
ไอ้บุญมีได้จักหมากแล้ว เอาให้แล้วโลด
เอามันโลดมันก็ยำอ้อยนะ
คือบอกมันมีแม่แม่นอยู่
เออไม่แม่น้ำมันทะเลมันเอามาเพลงแบบมาแม่มันโก
อย่าห้าม
เอาแม่จิ๋ว
อันแล้ว
มันจะฆ่าเด้อ
บักอันนี้ อันแล้วบักไทกะ
<laughs>
อ่าหอมหมาแล้วบัดนี้
หอมมา
หอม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 หมา หอมแก้มไหม
อืม
<laughs> คันได้อยู่ในนี่แหละเป็นอิสระในนี่แหละคัก พาลงวัดไปคานอยู่วัดนั้นมันเดินกว้าง
เออข้านไปถูกที่
โอเคพี่น้องเอ้ย นี่
ลงวัด
สำหรับการจักตอกจักแตกก็ได้นี่ แมลงเคยโตมาจักเพื่อนสอบมาจักเพื่อน น่ะไทก้ากับผู้สวย โอเคพี่น้องมาหอนี้ให้จิ้วก็สิขอจบคลิปไว้สนิทซะก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อ
อืม
ครับแล้วก็